ชื่อกันนะฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้ว Everybody say what? Ooh, yeah. อ่ะลืมร้อง เธอมาเล่นกับเราอย่าใช้ความ ถ้าฉันพูดไปว่าคิดถึงเธอเธอก็บอกคิดถึงเธอคุยกันมุ้งมิ้งเธอก็มุ้งมิ้งอยากคุยกันมาอย่างดีดี มันไม่รู้ยังไงอะตอนนี้เขาบอกให้รอสักเกิดในที่เป็นยังไงก็รอไม่นานเป็นปี ตุ้งแช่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 ถามว่าเท่าไหร่ก็ไม่ตอบถามว่าเท่าไหร่ก็ไม่บอกถามอย่างนี้มันได้ ว่าละ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลย ฉันเขา แล้วจะไม่ให้ตอบ ฉันไม่ชอบเขาบอกทำอย่างนี้ก็เพราะไม่ดีหรือเปล่า ว่าช่วยได้ ไม่ได้ยินเลยว่าไงนะ ฉันหาเรื่องที่ตอบก็ที่จะตอบเลยว่าฉัน เป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่าเลยฉันเพราะว่าไม่รู้ว่าฉันไม่รักไม่รักที่เขาชื่อห้องใจที่ใครที่เขาที่คิดบ้างอันก่อนนะจ๊ะโอ้เธอไม่รู้หรือว่าเธอไม่ได้รู้ไม่แค่ฉันนั้นที่ need you so say what ว่าเอาไปแต่ก้าวหน้าไปที่ตอน คือถามว่าเท่าไหร่ก็ไม่ตอบถามว่าเท่าไหร่ก็ไม่ถามอย่างนี้มันได้เหรอ แล้วทำไม ขอไม่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบว่า เก่งมาก แล้วจะไม่ให้ตอบแค่กับว่าฉันไม่สักแค่รอ เดี๋ยวนี้ไม่บอกเลยนะ อ่านแล้วจะทำไมเห็นตอบกับว่าฉันมันไม่ สุดท้ายว่าไง ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม ว่า อีกรอบนะ โอเค โอเคนะ โอ้ฮะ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 โอ้ว่าไง โอ้ฮะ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 โอ้ พอถ้าดอกถ้าแบนพอถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่พอยแต่ถึงเวลาพอป่าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกล บ้านก็ที่ขาดไม่โดนโอ้โหละนอ ดินเลยโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้อง เขายังหายังโตพอยังตุ่มหอมเห็นบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองไกลถึงบ้านก็ โอ้ฮะโอ้ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เฮาเยาคุณไว้ มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย อยู่ควรมาแผ่นดินอีสานช่วยกันว่า ว่าไปเดือนหก ป่าเขาว่าบุญเดือนหกอยากว่าไปฝนมันตก ตกแดงแดงไอ้มันแต่งเป็นด้วยตกคุยคุยก็คุยเป็นวีโอ้โห บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงก็มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกอยู่ด้วยกันตัวด้วยกันสักคราวกลับคืนมาตัวด้วยกันสักทีโอ้โห ละนอ กระจังว่าเช้าสักหน่อยสงกรานต์อายคอยเจ้าละตาคิดฮอดเดชจนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวและปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไส ต้องไปแล้วด้วยกันดีก่อนอ้ายยังทำฮอดนำเจ้าเด้ออ้ายยังทำฮอดคิดถึงเจ้าคิดถึง เจ้า Hands up, hands up, Put your hands up, put your hands up now. ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักคราวมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักกับใจให้หายเหนื่อย คือหัวหน้าแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก ปล่อยวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแรงแรงให้มันแตกเป็นด้วยตกคุยคุยให้มันคุยเป็นวีโอ้โห บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงก็ทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาทุกข์ต้องโศกอยู่ด้วยกันมาได้กันสักคราวกลับคืนมาเราได้ตกสักทีโอ้โหละดอ เฮ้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  โอ้ อะไรโอ้โอ้อะไรอะไรโอ้โอ้อะไรอะไรโอ้โอ้อะไร คือ เวลามากับทททเนี่ยสนุกทุกครั้งเลยนะฮะ สนุกไหมครับ ขอบคุณนะฮะกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ต้าห์อู๋หน่อยเร็
สวัสดีครับ
เพิ่งได้อั่งเปามาเลยพี่ฟ้าป่าแล้วเขา
ว
อุ้ย
บอกว่าอั่งเปาต้องให้ต้า
อ่ะ
ได้ไปเหรอ
อู อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยหาอยู่เลยหาอยู่เลย
นี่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 
ขอบคุณนะครับเอาไม่
เออ
โอเค
ได้เอาไม่ได้
ยังไม่ได้
ให้น้องพี่ให้น้องอ่ะเก๋ทาหาพ่อหาโอเคเอาเก๋นี่
อ่า อ่
ขอให้อวยพรแล้ว
เฮงๆนะคร
ได้เลัย
บ
กันนะขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอเคครับอ่ะสวัสดีตัวอีกหนึ่งครั้งนะคร
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ ครับเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศของเราในวันนี้เทศกาลตรุษจีนประเทศไทยครับ
อืม
ก็จริงๆต้องบอกว่าคึกคักมากเลยประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจัดงานเลยก็คึกคักไปหมด
อืม
ค่ะ
ยิ่งงานแบบนี้เนี่ยคือแบบว่าผมเห็นเลยทุกที่เนี่ยเขาเฉลิมฉลองกันแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก
ครับ
อืม
ใช่โดยเฉพาะที่นี่นะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์และที่สำคัญนะครับที่จัดขึ้นโดยนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่ง
อืม
อืม
ประเทศไทย
ค่ะ
นี่ผมยังพูดไม่จบนะเนี่ย
อืม
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
มีอีกนะฮะ
ค่ะ
โดย อะไรนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะครับผมสาธารณรัฐ
อ่า
อ่า
ประชาชนจีนโดย
ค่ะ
ครับ
สถานเอกอัครราชทูต
ได้
เอาใหม่
เอาใหม่ห้า
ได้หนึ่ง
โดย
สี่สามสอง
สองสามไป
กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยสถานเอกอัครราชทูตแอะอะนะ
เอกอัครราชทูต
ได้
คือแล้วต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยพอดีว่าผมไม่ค่อยพูดอะไรพวกนี้จริง
เออ
เอาใหม่นะหนึ่งสองสามขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีน
อืม
อืม
โดยสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
ประจำประเทศไทย
และศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
อ่า อ่
เออ
และพันธมิตรแห่งการท่องเที่ยวประเทศไทยหลายๆอย่างขอบคุณมากเลยครับผม
า เออ
厉害厉害厉害
เป็นยังไง
ถ้าขาดหนึ่งใดหนึ่งอย่างสิ่ง
อ่าฮะอืม
เออ
ใดสิ่งหนึ่งไปไม่ว่าจะเป็นสี่พันธมิตรที่ว่าไปเมื่อกี้หรือ
อืมอืม
ค่ะ
ว่าจะเป็นลูกค้าทุกท่านแฟน
ครับ
อืม
คลับหรือว่าแม้แต่พวกเราเองก็ไม่เกิด
ครับ
เขาเรียกว่า moment ดีๆแบบนี้ขึ้น
ค่ะ
ครับก็ทำให้เราได้มาเจอกันพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนิดนึงคือประเทศไทยของเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยจะเป็นทุกเทศกาลต่างๆหรือว่าจะเป็นภูมิภาคต่างๆอยากให้ต้าห์อู๋แบบเชิญชวนทุกคนไปเที่ยวเมืองไทยสุขทันทีที่เที่ยวไทยกันหน่อยได้ไหม
ครับ เยอะมาก
อ่
เอ่ย
คือจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
า ค่ะ
อืม
คือก็มีหลาย ๆ ที่เลยที่ค่อนข้างจะ unique นะครับใครอยากเที่ยวแบบว่า local นะครับพื้นบ้านนะก็สามารถ search ได้เลยจริง ๆ เนี่ยทททเนี่ยเขามีการเขาเรียกว่าอะไรส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดอย่างที่ผมล่าสุดที่ไปแบบว่าถ่ายรายการทางทททก็เป็นคนทำที่จังหวัดเลยอะไร
อืม
ครับ
เงี้ยครับแล้วผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายจังหวัดมากให้ชาวต่างชาติหรือว่าแม้แต่คนไทยอย่างพวกเราเองเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้ไปหาดูกันว่าไปเที่ยวที่ไหนได้
อืม
ค่ะ
แต่ที่สำคัญในเทศกาลสำคัญสำคัญแบบนี้
ครับ
นี่นะครับผมทททเขาก็จัดให้แล้วที่นี่นะครับผมไม่ต้องไปไหนไกลกรุงเทพก็มีหลายที่เที่ยวเลย
เออ
ใช่แล้วและสำหรับช่วงของเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ค่ะอยากจะให้ต้าห์อู๋ของเราอวยพรกันหน่อยในช่วงของเทศกาลตรุษจีน新年祝各位粉丝们呢新年快乐
อืม
好，祝祝我心爱的粉丝们，
อื ม
啊，祝你们新年快乐，好吧，身体健康，笑口常开，蛇年大吉，而且顺顺利利的。
อ่า ว้าว
อ่
ขอ
厉害厉害不厉害
า
ก็
เก่งมากแปลด้วยแปลด้วย
แปลหน่อยละกัน แปลหน่อยละกันก็ขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขนะครับกับเทศกาลปีใหม่นะครับผมปีใหม่จีนตรุษจีนแบบนี้นะครับก็
ค่ะ
อืม
ขอให้ทุกคนร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั้งบ้านเลยยิ้มมีความสุขเริ่มต้นปีใหม่ให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ
อืม
ครับ
มีความสุขทั่วหน้าต้อนรับปีงูครับ
โอ้โห
สุดยอดมากๆเสียงปรบมือจ้าจัดแช
บแล้วเร็วๆนี้เราจะได้เห็นผลงานหรือมีอะไรมาฝากพวกเราอีกไหมเอ่ยแล้วอู๋ฝากนิดนึง
อ่า
ปีนี้ spoil หน่อยละกันครับ
อ่า
ปกติผมออกมาปีละเพลง
ครับ
ปีนี้ไม่ต่ำกว่า
อุ้ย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 มีใบ้เหรอมีใบ้นะ30 เพลง
ฟังไม่ทันร้องไม่ทันด้วยฮะ ปีนี้มีหลายเพลงแน่นอน
ครับ
ก็ this year I gonna have an album
อืม
ก็ถ้าทุกคนได้ยินนะฮะ
แต่เซอร์ไพรส์
ก็ผมก็จะมีอาจจะมีอัลบั้มขึ้นมา
อ่
อ่
ยังไงฝากติดตามด้วย
า
า
และที่สำคัญก็จะยังมีผลงานซีรีส์ครับกับน้องออฟโรดกันตพล
เออต้องดูต้องดู
ต้องดู
ทางช่องวัน 31 นะครับ The Wicked Game ครับรอดูกันได้เลย
ครับ ติดตามได้เลยนะครับก็นี่แหละความน่ารักทุกคนสนุกไหมเอ่ยต้าอู๋เขอไอ้ไหมเขอไอ้ไหม
ค่ะ ขอไว้ก่อน ช่วยมาช่วยช่วยมาช่วย
อ่า
ว้าว
นี่ต้าอู๋อวยพรทุกคนและเราก็เป็นตัวแทนของงานอวยพรต้าอู๋บ้างนะขอให้ต้าอู๋เนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะแล้วขอให้ต้าอู๋เป็นที่รักแบบนี้ตลอดไปทั้งประเทศไทยแล้วก็ระดับสากลเลยนะแล้วขอให้ต้าอู๋งานเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วกลับมาเจอกันกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตลอดไป
ครับผม เฮงดังไป
นี่ปทททตลอดไป
โอเค
สุดท้ายเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันดีกว่านะคะเดี๋ยวให้
โอเค
ได้ครับ
น้องๆนะคะเตรียมตัวกันให้พร้อมเลยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับต้าอู่เราจะเซลฟี่จากด้านบนเวทีลงไปน
ครับ โอเค
มีซัมซุง S25 ด้วยนะครับ
ะ
ผมกินแล้วนะฮะ
อ๋ออยู่ตรงนี้พอดีเลยอ๋อ
อยู่ตรงนี้พอดี
อาจจะถ่ายรูปกันหน่อยฮะ
เฮ้ยยกทาตา
อ่ะ
อุ้ย
โฉจีด้วยอ่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราถ่ายกล้องใหญ่ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้รูปชัดเลย
ชัดแน่นอน
ถ่ายปุ๊บติดปั๊บเลย
ออกใหม่แล้ว
โอเค
เบสเฟสได้ด้วย
โอเคเดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนทุกคนขยับไปใกล้หน่อยเดี๋ยวมีภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะคร
โอ้โหั
บโอ้โห
ท่า
เป็นไงครับก็ตีนี่ครับมา
เออ
โอเคฮะเดี๋ยวถ่ายภาพด้วยกันหน่อยนะครับมองกล้องนะครับ
ค่ะ ไอเซียวหา
ครับ โอเคทุกคนมองกล้องก่อนนะครับ one two three ขอ mini heart หน่อย mini heart please one
给他小爱，给他小爱，
two three
爱心。
เดี๋ยววิดีโอเรานับ1 2 3พูดพร้อมกันว่าต้าอู่แล้วก็เย่ดังๆนะครับพร้อมแล้ว
อันนี้อัดอยู่ไหมฮะ
อัดอยู่ฮะอัดอยู่ฮะ
อัดอยู่นะฮะ
พร้อมแล้วต้าอู่พร้อมกันนะครับ1 2 3ต้าอู่เย่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
เรามาดีกันฮะไดโนยูแปลว่ามีต้าอูอยู่ข้างๆโอเค
เออ
โอเค โอเค
ไดโนยูแปลว่ามีต้าอูอยู่ข้าง
โอเค
โอเค
ๆอ่ะทุกคนพร้อมกันนะ 3 2 1
ไดโนอยู่แปลว่ามีต้าโออยู่ข้างๆ เอา best shot ได้ไหม best shot ได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จะ用他的手机，只用他的手机
อยู่ในกล้องของต้าห์อู๋เลยทุกคนชูไม้ชูมือมา
啊。
โอเค โอ้โห
นี่
นี่อ่ะฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย เย้ ขอบคุณครับ
อาจจะเบสเฟสให้ทุกคนไม่ทันนะฮะ อะไรนะ
แท็กมาด้วย
ไม่ต้องนอนกันครับคืนนี้ไม่ต้องนอนนะ
ไล่แท็กคืนนี้ไล่แท็กทั้งคืนเลยขอบคุณมากๆนะครับ
โอเค
ใช่ครับ
ครับขอบคุณขอบคุณ
อันนี้ให้ผมต้องไปแล้วเหรอ
ครับ อยากทิ้งท้ายทิ้งท้ายหน่อยไหมทิ้งท้ายหน่อยไหม
เสียดายจังเลย
เออทิ้งท้ายหน่อยทิ้งท้ายหน่อยน้อง
ทิ้งท้ายหน่อยไหม
อย่าลืมไปแชร์ความสุขนะครับผมกันในแฮชแท็กนะครับผมนะฮะเฉลิมฉลองตรุษจีนกับต้าห์อู๋นะครับ
แสง
ครับ
เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านนะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันด้วยนะครับ
ครับ
谢谢你们来找我 Thank you everyone that 明天见明天พรุ่งนี้ก็เจอกันได้นะครับ
明天见。
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันวันนี้นะครับ
เอ
Thank you for everyone. Thank you everyone that coming here. Thank you so much. Happy Chinese New Year. ก็新年快乐ครับ
ครับ
บ๊ายบา
ขอบคุณนะครับ
ย
Thank you so much ครับเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดครับต้าห์อู๋พิทยา
ขอบคุณครับ
三一三三
โอ้โห นี่คือความสนุกสนานของเรานะครับทุกคนครับกับเทศกาลตรุษจีนประเทศไทยประจำปี 2568 นะครับต้องขอขอบคุณ
ที่ไม่ว่าฤดูจะเปลี่ยนแปลงไปกี่ฤดูนะคะ
泰福，新年快乐！
ความรักของเรา